ออกไปจับทุ่นเป็นที่เรียบร้อย และแล้วฝีพายทั้งสองลำ ทั้งยี่สิบชีวิตนะครับ ก้มลงกราบเบญจางครบสามครั้ง แล้วก็นั่งจับพายร่ายคาถา และลึกถึงแม่ยานางแม่คงคา
แม่
ลูกวันทากราบไหว้ก่อนพายเรือ เอาละพร้อมแล้วครับ ทั้งสองลำพร้อมแล้ว
ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมใครที่เอาแฟนมาท้องแก่นะครับแม่ดูแลกันให้ดีเรือเที่ยวนี้บอกว่าเป็นเรือชิงชนะเลิศ
ลง
ประเภทสิบผีพายบอกว่ามันจริงๆ
เอาแล้ว ปีนี้ปรับว่าถือว่าเรือสิบฝีพายครับวันนี้รู้ผลทันทีว่าใครจะเป็นแชมป์ พรุ่งนี้ดูสามสิบดูสามสิบ มะลืนดูห้าสิบ ห้าสิบห้า บอกว่าดูประเภทเล็กแล้วก็ประเภทกลางแล้วก็ประเภทยาวใหญ่กันครับ จุใจครับ ท่านนายกวรกตศรีแก่นครับนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลหอคำครับท่านปลัดสุนทรสุดแก้ว พร้อมเจ้าพนักงาน เจ้าหน้าที่เทศบาล นะครับฝ่ายสภาก็โดยการนำของท่านประธานสภาพร้อมสมาชิกสภา ครับฝ่ายท้องที่โดยการนำของท่านกำนันอนันต์อินแสงครับธรรมดาครับถ้าเป็นมวยก็เป็นมวยคู่เอกก็ไหว้ครูนานนิดนึงครับ
นิ่งแล้ว ล่องน้ำหนึ่งนั้นหอคำเหนือล่องน้ำสอง บ้านโนนยาง ปีหกสองนั้นก็เป็นคู่ กัดกันปีหกสามก็เป็นคู่กัดกัน
เอาละครับ บอกว่าโคจรมาสามร้อยหกสิบห้าวันมาเจอกันวันนี้
น่า
ยังเหมือนเดิมครับคู่เดิมครับ
ออกออกออก มาแล้
เวลาที่พี่น้องรอคอยก็มาถึงแล้วครับเรือคู่ปิดสนามประเภทไม่เกินสิบฝีพายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามนาเทศบาลตำบลหอคำคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเรือหอคำเหนือหอคำเหนืออยู่ร่องน้ำทุงสีแดงร่องน้ำทุงสีแดงฝั่งประเทศไทยเจอกับเรือบ้านโนนยางโนนยางร่องน้ำสองฝั่งสปปลาวถุงสีน้ำเงินดูบอกว่าปีที่แล้วแข่งกันบอกว่าหอคำเหนือเป็นแชมป์มาปีนี้ดูว่าโนนยางจะเป็นแชมป์หรือว่าหอคำเหนือจะรักษาแชมป์ได้หรือไม่อย่างไรต่างคนต่างพายต่างคนต่างแรงออกมาหัวเรือวากน้ำแตกกระเซ็นเด่นกระจายฝุ่นตลบกรบสายน้ำมาทีเดียวต้องมาดูหอคำเหนือหอคำเหนือจะรักษาแชมป์ได้ไหมเจอกับหอคำเจอกับโนนยางโนนยางปีนี้บอกว่าเรือได้ทำมาใหม่ๆมันๆเรือแจกกองสนามแรกสนามแรกมาเจอมาเจอกับหอคำเหนือแชมป์เก่าระหว่างแชมป์เก่ากับรองแชมป์มาเจอกันในเที่ยวนี้บอกว่าคู่ปิดสนามเรือประเภทสิบฝีพายที่สนามหอคำที่สนามหอคำวันนี้หัวเรือยังเท่ากันอยู่โว้ย
โอ้ยบอกว่าคู่นี้มันกินหัวเรือยังเท่ากันแม่เป็นเรือถอดน้ำด้วยกันทั้งสองลำยังแรงกันขึ้นมาอยู่หอคำก็เป็นหอคำเหนือก็เป็นเรือใหม่ๆสดๆแม่สดกันขึ้นมาอยู่ยังแรงกันขึ้นมาอยู่ดูด้วยสายตาเปล่าเอาหัวเรือยังเท่ากันยังคู่ขี้สูสีหนีกันไม่ออกบอกไม่ถูกระยะทางยังเหลืออีกยาวไกลยังแรงกันขึ้นมาอยู่แม่ท่านผู้ชมจับตามองจ้องจะดูเป็นเรือคู่เอกจริงๆยังแรงกันขึ้นมาสมใจสมใจนึกนึกอะไรขนาดนั้นยังแรงกันขึ้นมาอยู่โนนยางเกิดชากตาลักตัวใดเปรียบนิดกี้มาติดหอคำเหนือเก้ขึ้นมากอดได้กอดได้จะหอมได้เรือไม่ได
หอ้มได้หรือไม่ได้ต้องมาดูด้วยสายตาครึ่งทางแล้วระยะทางอีกประมาณสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรดูประมาณบอกว่าแชมป์เก่าหอคำเหนือหอคำเหนือกำลังพยายามจะหนีจะหนีรอดปลอดภัยไหมโนนยางโนนยางไล่บีไล่บีไล่จี้กันขึ้นมาอยู่บอกว่าดีกีเรือดูดีกีเรือบอกว่าไม่หนีกันหนีกันไม่ออกบอกว่าหอคำเหนือได้เรือได้เรือจากช่างอินทรีช่างอินทรีอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครส่วนเรือโนนยางโนนยางว่าเรือแจกกองจากช่างหลังสิงห์บุรีเฮ้ยไล่บอลไล่บีไล่ขยี้กันหนีออกมาแล้วเว้ย้
โอ ยไล่บนไล่บีขยี้กันหนีออกมาหอคำเหนือกระชากลากตัวหนีขึ้นมาว่าไงโนนยางยางแตกยางแตก
โอ้โห อีกประมาณสามร้อยเมตรครับเรือโหนนยางฝีพายบอกว่าไม่ไหวนะครับไม่ไหวจริงๆครับปล่อยให้เรือหอคำเหนือพายจ้วงยาวสาวลึกนำละลิ้วเข้า เข้า เส้นชัยแน่นอนนะครับบอกว่าหนีห่างสามช่วงลำเรือแล้วนะครับ บอกว่าโนนยางนี่ไม่ไหวครับ หมดพลังแล้ว
มาดูด้วยสายตา หอคำเหนือก็รักษาแชมป์ได้
ดูแล้วน่าจะเป็นทางทางการเนาะผลการตัดสินเรือคู่ชิงชนะเลิศ ประเภทภายในสิบฝีพาย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างเรือหอคำเหนือร่องน้ำแดงพบกับเรือโนนยางร่องน้ำน้ำเงินเรือที่ชนะเป็นแชมป์ได้แก่เรือ
เรือ
ร่องน้ำแดงหอคำเหนือ
หอคำเหนือ